สวัสดีค่ะ ลูกปัดธนาภิรัตน์นะคะ มาจาก Sweet Art Baking Studio ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ ที่ให้โอกาสได้มาร่วมแชร์นะคะ ตอนนี้สถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะเรื่องของออนไลน์เนี่ยก็จะมีความสำคัญมากๆเลยค่ะกับธุรกิจ เพราะว่าหน้าร้านก็อาจจะแบบว่ามีคนเข้าถึงน้อยลงนะคะ แต่ถ้าออนไลน์เนี่ยยังไงทุกๆคนน่ะก็จะได้เห็นเราอยู่แล้วค่ะ จะได้ร่วมมาแชร์สิ่งใหม่ๆ หรือว่าความคิดสร้างสรรค์ที่ต่อยอดเพิ่มขึ้นมาจากปกติอะค่ะ ให้มันสร้างมูลค่าเพิ่มได้อะค่ะ ยังไงช่วงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะคะ ก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ร่วมกันฝ่าโควิด -19 ไปด้วยกันได้ค่ะ ค่ะ สู้ๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ